ทางขึ้นบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองของร้านบาซูก้านะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนกันดูว่าห้องอาหารข้างบนเป็นยังไงบ้าง
คือช่วงนี้ตกแต่งเป็นธีมวาเลนไทน์นะคะ มันก็เลยจะแดงๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ปกติมันก็จะไม่ใช่แบบนี้
อันนี้ก็จะขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะชั้นสอง
ชั้นสอง อันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารชั้นสองของบาซูก้านะคะ สามารถรับลูกค้าได้เยอะมากเลย มันจะมีห้องสองฝั่งด้วยกัน
อือฮึ อือฮึ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่หน่อยที่เราจะรับลูกค้าได้เยอะ ให้สังเกตว่าร้านอาหารไม่ว่าบริเวณที่สำหรับลูกค้านั่งเนี่ยนะคะ
อือฮึ
เราจะอยู่ติดกับริมถนนใหญ่ของหน้าร้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
อันนี้ลูกค้าเพิ่งลุกไปนะคะ
ห้องก็จะโปร่งโล่งสบายแล้วก็
ค่ะ จริงๆเปิดม่านได้นะ
อ่าอากาศเย็นนะคะ มีแอร์ ตอนนี้คือเราอาจจะปิดม่านด้านซ้ายมือนิดนึง
ลองเปิดม่านได้นะคะอืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือจะมีช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีแสงเข้ามา
อ่า
ซึ่งซึ่งจะเป็นม่านที่มันจะสามารถโปร่งแสงนิดนึง
ลอง
คือไม่ทึบมากเกินไป
ค่ะ
ด้านนอกบริเวณที่อยู่ด้านหน้าของร้านบาซูก้านะคะ แต่อันนี้จะเป็นชั้นสองนะคะ ร้านอาหารมีความสำคัญมาก ไม่ว่าคุณจะอยู่ชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นสองเนี่ยนะคะ ควรจะอยู่ชิดติดถนนใหญ่ เพื่อที่เวลาลูกค้าภายนอกมองเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นลูกค้านั่งในร้านเป็นจำนวนมาก ซึ่งสามารถทำให้คนภายนอกได้เห็นได้ว่าเฮ้ยร้านบาซูก้าเนี่ยลูกค้าเยอะแยะมากมาย สิ่งสำคัญก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวที่อยู่ด้านหน้า มันจะเห็นชัด
ก็คือถ้ามีปาร์ตี้อะไรอยู่ชั้นสองคนขับรถผ่านไปมาเนี่ยค่ะ ก็จะมองเห็นหมดเลย มันก็จะมีไฟแสงสว่างแล้วเอ๊ะเห็นคนมันก็ดูคึกคักใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
อ่า ใช
มันจะเป็นห้องหัวมุมพอดีนะคะ
่ อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วสามารถที่จะทำเป็นห้องประชุมหรือว่าสำหรับลูกค้าที่นัดกันมาเป็นกลุ่มๆ
ใช่
หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทที่สามารถรับได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดูนะคะ
ถ้าเรากั้นมันก็จะเป็นห้องเล็กสองห้องใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นห้องใหญ่ห้องเดียว
มันก็สามารถเป็นห้องที่ ใหญ่เปิดรับกันได้หมดเลยนะคะ
อ่า
ห้องนี้ก็สามารถเป็นห้องประชุม
ใช่ ประชุมค่ะ เวลาบางคนใช้จอ
แล้วก็ใช้จอใช่ใช้จอมอนิเตอร์ได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเช่าห้องประชุมด้านบนได้พร้อมกับอาหารด้วย
ได้ ใช่แต่สำหรับใครที่จะเปิดร้านเนาะปาก็อยากให้แบบ
นะคะ อ่า
คำนึงถึงว่าเออ
คำนึงถึงชั้นสองว่าคือห้องอาหารเนี่ยมันก็ควรจะต้องโปร่งโล่งสบายแสงถึงความเย็นได้
อืม อืม
และที่สำคัญนะคะปาให้เน้นว่าให้ร้านให้ด้านบนเนี่ยนะคะ อยู่ฝั่งถนนใหญ่เหมือนกับด้านล่าง
อืมอืม
อย่าย้ายไปอยู่ด้านหลังของร้าน
อืม
เพราะตรงนี้เป็น location ที่ดีมากเลยค่ะ